สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสถานที่ต่างๆที่อยู่ในการาจกลางนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นที่เลือกโรงเรียนนะครับ ก็กด E ได้เลย แล้วเราก็เลือกเลยว่าเราอยากจะไปอยู่โรงเรียนไหน แต่ถ้าไม่อยากเลือกเราก็กดสุ่มได้ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Eco เอาไว้ขายของเวลาไปฟาร์มมา มันก็จะมีราคา Economy บอกตรงนี้ ว่าราคาเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้ก็คือ AFK นะครับ ว้าไป AFK แล้วก็ตรงนี้ว้าไป Warzone นะครับ ขอบคุณครับ